ปีที่แล้วถ้าจำกันได้นะครับ เหตุการณ์น้ำท่วมค่อนข้างวิกฤตเลยทีเดียวนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ดูเหมือนว่าในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วิกฤตน้ำท่วมคงจะกลับมาให้เราได้สัมผัสกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มีการคาดการณ์กันนะครับว่าพื้นที่ภาคกลางในระยะนี้อาจจะต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วมก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าน้ำที่ไหลลงมาจากภาคเหนือ ที่เขาท่วมอยู่แล้วแล้วก็ท่วมหนักด้วยนะครับ กำลังไหลลงมาผ่านทางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเองก็มีจังหวัดภาคอยู่ในหลายจังหวัดที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งในนั้นก็มีเมืองหลวงของเรารวมอยู่ด้วยคือกรุงเทพมหานคร พื้นที่เกษตรกรรมก็อย่างเช่นอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีจังหวัดเหล่านี้นะครับ ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมไปแล้ว แล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าน้ำจะท่วมเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีก ตอนนี้ทางการก็มีการประกาศเตือนให้กับเกษตรกรนั้นมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนถึงฤดูการผลิตครับ แน่นอนว่ากำไรกำไรในการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มันยังไม่ถึงฤดูการเก็บเกี่ยว อาจจะได้น้อยกว่าผลผลิตที่ถึงฤดูการเก็บเกี่ยว แต่ชาวบ้านและก็เกษตรกรก็ต้องจำยอมกับเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดแล้วครับ แต่ว่า อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจในขณะนี้ เมื่อปีที่แล้วอย่างที่บอกครับว่าเคยมีเหตุการณ์น้ำท่วมวิกฤตแบบนี้อีกเช่นเดียวกัน เราได้เห็นภาพของการช่วยเหลือกันของคนไทยที่มีการเอาของไปบริจาคกับสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ แล้วก็เอาลงไปให้กับพี่พ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทกภัย แล้วก็มีเสียงบางเสียงของชาวบ้านจำนวนไม่น้อยครับ ที่บอกว่าในปีหน้าถ้าเกิดน้ำท่วมอีก พวกเขาจะไม่ยอมให้น้ำเป็นที่รับน้ำที่จะไม่ให้ไปท่วมเมืองหลวงอีกแล้วนะครับ เพราะมีการวิเคราะห์กันนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทำไมกรุงเทพถึงไม่ถูกน้ำท่วม หรือถ้าท่วมก็ท่วมนิดๆหน่อยๆท่วมแค่ท่าพระจงพระจันทร์อะไรมันมันไม่ได้ท่วมเยอะถึงระดับเข้าไปในในในเขตเศรษฐกิจมากมายนัก แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าจังหวัด ที่อยู่เป็นปริมณฑลที่เป็นไม่ใช่เมืองหลวง อย่างเช่นอยุธยาก็ดีอ่างทองก็ดีปทุมธานีก็ดี ยอมที่จะเป็นพื้นที่รับน้ำเก็บน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยไหลไปท่วมเมืองหลวง ชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับหลายกลุ่มมาถือผมคิดว่าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวที่บอกว่า เขาจะไม่ยอมอีกแล้วครับที่จะให้น้ำเนี่ยอยู่กับพวกเขาเพราะเขาได้รับความเดือดร้อนมากเหลือเกินปีนี้ณสัปดาห์นี้ที่จะถึงนี้ต้องดูกันอย่างยาวๆดูกันต่อไปนะครับว่าชาวบ้านเหล่านี้เขาจะเก็บน้ำไว้หรือเขาจะไม่ยอมเก็บอีกต่อไปแล้วเขาจะปล่อยน้ำให้มาสมทบกับน้ำที่มีอยู่เดิม ให้มันมากขึ้นแล้วมันจะท่วมกรุงเทพมหานครหรือไม่ในปีนี้ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ